สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม แล้วก็วันซัดดกคำเรื่องเดียวนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ในวันนี้ก็เราก็จะมาเปิดหาว่า แปด ปีโก จี ที กับวิจิตัลซูเปอร์เซลสี่นะครับผม สงสัยคลิปที่แล้วเนี่ยผมคิดในใจนะครับว่ามันเป็นเพราะอานิสงส์ของ wallpaper หรือเปล่า ถ้ามันเป็นเพราะอานิสงส์ของ wallpaper setting เนี่ยผมก็จะใช้อีกหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับผมผมคิดว่า เพราะว่าผมตั้ง wallpaper เป็นโกสามคลิปที่แล้วไงผมเลยได้โก แปด ปีโกสามเบสองมาอย่างง่ายดายผมลองตั้ง wallpaper นี้ดูซิว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับผม มูเตลูชัดๆนี่มันมูเตลูแบบระดับพระเจ้าเฮียไม่รู้แหละแต่เราก็มาดูกันก่อนนะครับว่าตู้โก จี ที วิชาสี่มีตัวละครอะไรบ้างนะครับ อาจจะเป็นเพราะ wallpaper ก็ได้นะครับลองมาใช้ดูนะครับสูตร wallpaper อาจจะใช้งานได้ดีกว่าที่คิดนะครับผม โอเคอย่างที่รู้กันคือแปดปีอ่าซินเชลลอนกับไอเชลลอนนะครับเอ้ยไอเชลลอนกับโนวาเชลลอนโอเคแกมมาสองนะครับผมมีอ่าอันนี้ โก แอล อาร์ โกกับเวจิต้าภาคคูลเลอร์เมทัลคูลเลอร์นะครับผม อ่ะโกบาคายาโร่ เจ็ดปีหกปีห้าปี อ่ะบูโก จี ที โอ้โหตัวละครหน้าตู้ไม่ไม่ต่างกับตู้เมื่อกี้เลยถ้าได้เวจิโตะผมก็ต้องมานั่งลุ้นอีกว่าในสิบตัว feature เนี่ยจะได้ตัวละครอะไรและอีกอย่างหนึ่งถ้าได้เวจิโตะบูมาก็ต้องมานั่งลุ้นอีกว่าเจ็ดตัวนี้เนี่ยผมจะได้เอาตัวละครตัวไหนอีกนะครับผมโอเค ที่หวังก็เหมือนเดิมนะครับที่ภาวนาได้คือเซนโอมิติโรเซแล้วก็ทรังอุ้มวิสนะครับผมแล้วก็ ไอ วิลัสกับวิสมาก็ได้นะครับประมาณนี้เนาะ โอเคมา งั้นเราเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาลุยกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมโมติได้ในคลิปนี้ ไป ไม่มี combination โอ้ย อ่าสงสัยน่าจะออกยากกว่า คลิปที่แล้วแหละจังหวะเนี้ยออกยากแน่นอนนะครับเซนโอไม่โผล่ โอ้สยะหนึ่งมึง มึงให้อะไรกูมาสยะหนึ่งเนี่ยนะ what โอ้โอเคโอเคโอเคได้อยู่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  โอเคอันนี้อันนี้ให้ผ่านให้ผ่านให้ผ่านได้อยู่ได้อยู่ แต่มอติต่อไปนะกูขอเห็นแปดปีเลยได้ไหมแปดปีต้องมานะเว้ย มาหน่อย มาหน่อยนะขอร้องละจริงๆ อะไรวะเนี่ย combination อะไรเนี่ย กระจกแตกกี่ทีขอสองทีได้ไหมอ่ะ มันไม่น่ายากไปหรอกเนาะกระจกแตกสองที ได้เปล่าสองที ยากไปจริงๆว่ะ กระจกแตกสองทีกูว่าคงจะยากไปจริงๆนะครับผม เฟก เอียโอ้ โอ้โอ้โอ้ เรียบร้อย อันนี้ส่งวอลเปเปอร์ทำงานแล้วนะครับผม แม่งเอ้ย อะไรเนี่ย เจ็ดปี เว้ย ตกใจ โอ้โห กูดุ้งเลย กูตกใจนึกว่าใช่แปดปีกูแบบอ่ะมาแล้วไม่ไม่ใช่เจ็ดปีโอ้โหเอ้ย อะไรวะเนี่ย โอเคนะครับผมมอติดต่อไปนะครับลุย เฮ้ยเอาไว้ let's go มาแล้ว <laughs> ผมบอกแล้วอันนี้ส่งวอลเปเปอร์มันมีอยู่จริง โธ่ จะไปยากอะไรวะ ไม่เห็นยากเลย ถ้ามันได้อย่างนี้สิ โอ้โห let's go เยี่ยมจริงๆเลยนะครับผม การันตีคือตัว โอ้โหโคตรเก่าเก่าชิบหาย ตัวอะไรเนี่ย ล็อกก่อนเลยล็อกเลยโอเคแปดปีนี้ผมคุ้มแล้ว success แล้วนะครับผมแปดปีไม่ต้องการอะไรแล้วคุ้มแล้วนะครับ โอเค เอาเว้ย ใครเกลือแปดปีมันไม่มีหรอกเว้ยคนเกลือมันไม่มีอยู่จริง อ่าไม่มี combination นะเนี่ย กระจกแตกไหมหรือก๊อตแดงหรือยังไง ก๊อตแดงไหม โอ้โถเอ้ย มีแถมไหมเอ่ย เอส เอส อาร์ ขอแถมหน่อย please แถมมาแถม ก่อนการันตีกูขอแถมสักตัวหนึ่ง ไม่มีจริงๆเหรอ โอ้โหแล้วกูลุกมาแล้วแต่ละตัวอะไรเนี่ย ขอตัวละครที่ใช้งานได้หรือเปล่าบางทีอ่ะบางทีมันก็ลุกมันก็ไม่คุ้มหรอวะ ไปต่อกันอีก cycle หนึ่งนะครับผม ลุย ขอเพิ่มอีกสองตัวได้ไหมแปดปีอ่ะกูขอเพิ่มอีกสองตัวจริงๆไม่มีไม่มีขออะไรมากกว่านี้ละ ไม่มี combination อีกแล้วอ่ะ เฮ้ย combination หายไปไหนหมด ก็แดง เสียสองกระจกแตก สองที ไม่แตกเลยด้วยโอ้ย อะไรวะเนี่ย การันตีอีกแล้วเหรอ ถามจริง นับป่ะโอเคอย่างน้อยก็ยังไม่ลุงเอาวะเอามาได้เอามาได้เอามาได้ เฮ้ยขอแบบปีอีกสองตัวได้ไหมอ่ะบางทีอ่ะได้เปล่า ได้เปล่า จะได้ปลดเส้นทางสองเส้นทางไง บางทีกูก็ขอ combination กับเขาก็ได้นะบางทีอ่ะ combination มีได้ไหมอ่ะขอได้ไหมว่า combination แต่หนึ่งจงแตกสองรอบสองรอบสองรอบ please ไม่มีเอ้าอะไรวะเนี่ย เกลืออีกแล้วเหรอ Holy shit มันจะดีมันก็ดีไม่สุดอ่ะเหมือนคลิปที่แล้วเลยอ่ะคลิปที่แล้วมันก็แบบได้ปุ๊บแม่งก็เกลือยับยับเลยนะหลังจากนั้นอ่ะ โอ้โหโคตรเก่า โอ้โหตัวยังเก่า ตัวติดต่อไปนะครับผม อะไรวะเนี่ย ไม่มี combination โอ้โห ไม่แปลงร่างกระจกแตกได้ไหมกระจกแตกได้ไหมได้ไหมสองรอบสองรอบ สองรอบได้เปล่า เฮ้ยมันรอบเดียวตลอดเลยอะอะไรเนี่ย แปลกๆอะนะกระจกแตก ขอสองรอบมันให้กูรอบเดียวตลอดเลยวะ What happened โอ้โห แต่ละตัวนะมึงจริงๆนะมันมันไม่ไหวอ่ะมันไม่ไหวอ่ะตัวมันเก่าเกินอ่ะ ตัวมันเก่าจริงๆอ่ะแต่ตัวอะไรวะเนี่ย โอเคนะครับมอติสุดท้ายแล้วนะครับผม โอ้โหตัวมันโคตรเก่าเลยอะรับไม่ได้ว่ะ ฟิลป่ะล่ะฟิลไหมฟิลไหมจะฟิลไหม ไม่ฟิลไอ้เหี้ยเวจิต้า เวจิต้ามึงไม่คิดจะฟิลให้กูหน่อยเหรอ โอ้โห เหลือจะเชื่อ โอเคนะครับเอาอาสองตัวสรุปแล้วเจ็ดปีกับแปดปี โอเคฟรอสยังไม่ตันจำได้จำได้ยังไม่ยังไม่ลุงนะ ก็จบไปแล้วนะครับกับการเปิดกาชาแปดปีตู้โกคู จี ที กับเวจิต้า จี ที นะครับผมเอ้ย ถือว่าแปดปีนี้ผมได้ครบแล้วนะครับโอเค ก็ไม่ต้องการอะไรเพิ่มแล้วตอนนี้ หมดเส้นทางเพิ่มก่อนเลย เกาโดกับรีคูมจะลุงแล้วขอลุงได้ไหมตอนเนี้ยอยากลุงจริงๆเก่งเก่งเพราะว่าเก่งกูเลยอยากให้ลุงไง อ่านับปะ อีกเส้นทางหนึ่งนะครับโอเค ฟลอส อีกเส้นทางหนึ่งเหมือนกัน โอเค อ่าแล้วก็เจ็ดปีนะครับผม ลุงแล้ว เย้ ในที่สุด เจ็ดปีกูก็ลุงแล้วโว้ย อุ้ย อยากให้ลุงมาตั้งนาน ลุงสักทีนะครับ ตอนนี้ success จังจะ success จัดจัด โอ้โห หาจับดูได้ยากนะครับ เอามาเจ็ดปีลุงเนี่ย ย้อนก่อนเลยอย่างแรก โอ้ย ในที่สุด เออ จริงๆคลิปที่แล้วผมลืมนะครับ ว่าผมได้ตั๋วมาด้วย เดี๋ยวเปิดให้ก่อนเลยแล้วกันตั๋วนะครับ อ่ะ มา อ่ะ เปิดตั๋วกันก่อนเลยนะครับผม มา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  ลืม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 คลิปที่เราลืมเปิดตั๋วให้นะฮะ โอ้โห แม้แต่ตั๋วก็ยังเกลือ มึงคิดดูแล้วกัน ได้ตัวอะไรบ้าง ดูดิ <coughs> มีแถมได้ไหมอ่ะกดการันตีอ่ะ กูขอเห็นได้ไหมสักตัวสองตัว ไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะ โอ้โห กาลิกจูเนียร์ยังไม่ตัน โอเค ก็ได้อะวะ ยังไม่ตัน โอเค งั้นไปต่อตู้ต่อของโก จี ที กับ จี ที เลยแล้วกัน มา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  เออ มันต้องอย่างนี้ดิวะ ฟิลไหม เบ มา โอ้หมายว่า number one น่ะ สิบตัว สิบตัวหน้าตู้ ดูซิจะได้ใคร แม่งเยอะชิบหาย ตัวหน้าตู้มึงเนี่ย เยอะเกินบางที
No! God, please, no! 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 No!
ไม่ ไม่ อ้า ไม่ มันต้องไม่ใช่อย่างนี้ ไม่ no กูมึงรู้มึงไป อะไรเนี่ย โอ้โห แต่ละตัว Oh my god
Another one. Another one.
อ้า อะไร จะมาทำไม เฮ้ย อะไร เหลือจะเชื่อเจ็ดปี เฮ้ย อย่าแก้กันอย่างนี้ดิ โอ้ my god หมดคำจะพูดว่ะ ไม่ไหวแล้วอะตอนนี้ กูท้ออ่ะอ่ะมาเปิดตู้นี้แล้วกันนะครับผม เฮ้ย อะไร มึงให้จัดบิกมาทำไม กูท้อมาก อะไรก็ไม่รู้ ก็อย่างที่เห็นว่ากูเพิ่งลงไปเมื่อกี้มึงจะให้กูมาเพิ่มทำไม มันไม่แฟร์เลยว่ะ เหมือนผมโดนเกมแกล้งไงก็ไม่รู้อะตอนเนี้ย คำพูดได้นะ เกมแม่งแกล้งผมแล้ว ตอนเนี้ย ขายขำเหรอ มึงขายขำเหรอ ฮัลโหล เฮ้ย โอเคใช้งานได้ยังไม่รู้เลย เนี่ยมันประมาณนี้สิ มันต้องให้ได้อย่างนี้ เพราะยังไม่รู้ เออ หงุดหงิดว่ะ กูไม่เคยรู้สึกหงุดหงิดขนาดนี้มาก่อนเลยนะมึงรู้ไหม คือแบบเมื่อกี้คืออะไรวะ เฮ้ย หรือมึงจะทำให้กู หรือมึงจะให้กูทำร่าง ยู อาร์ ถามจริง ให้กูทำร่าง ยู อาร์ เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งเหรอ ทำได้นะเว้ย เฮ้ย เหนื่อยใจจริงๆว่ะเกมนี้แม่งเอ้ย จะให้กูทั้งทีมึงให้อะไรอย่างงี้กูมานี่นะ เหนื่อยจะเชื่อว่ะ ตอนแล้วก็ลืมบอกไปนะครับผมว่าตู้ตั๋วตู้นี้เนี่ยมันมี แอล อาร์ อยู่หลังตู้ด้วยนะครับผม ถ้าใครโชคดีก็ได้ แอล อาร์ ด้วยนะครับ ประมาณนี้เนาะ ดูซิว่าจะมี แอล อาร์ แตกให้ผมหรือเปล่า แต่เห็นทีแม่ง S เอส อาร์ มันโผล่มาเยอะมาก แอล อาร์ มันจะมีหรือเปล่าเหอะ ถามก่อนเลย เอ้า combination ว่ะ โอเค แต่แต่ถ้าไม่ใช่ combination แบบโหดๆ มันก็ไม่น่าใช่ แอล อาร์ เนาะ อ่านี่ไงกูลุงไปแล้วด้วยไงเนี่ยมึงให้ตัวอะไรกูมากูลุง ไม่เอา เฮ้ยเหนื่อยแล้วนะ เหนื่อยแล้วนะ ฟิลไหมฟิลไหม ไม่ฟิลเอาฟิลว่ะ อ่ะมาดูกันตัวอะไร โอเค โรเซ่ว่ะ ปลดเส้นทางเพิ่มนะครับผม นี่แกบอกแล้วมีอะไรอยู่หลังตู้เว้ยถ้าได้แอนิเมชันโหดๆคือเอาอาร์แตกเลยนะครับผม เยี่ยมยอดว่ะโรเซ่มาแล้วหนึ่ง ถ้าขอได้นะเว้ยกูอยากขอตัวละครที่กูยังไม่มีอ่ะเซลเนี่ยเซลส้มอ่ะเซลส้มเอาอาร์กูยังไม่มีเลยเว้ยขอได้ไหมเซลส้มอ่ะจริงๆอยากได้มาก โอ้โห และดูมันปล่อยให้กู เอส อาร์ ล้วนๆเลย แบบไม่มีอะไรมามาปิดกั้น เอส อาร์ แบบล้วนๆนะฮะ โกเทน โกเทนทำไมไม่พาทั้งมาทั้งเด็กอะโกเทนทำไมไม่พาเขามาด้วย ฮะโกเทน อะไรวะนี้อ่ะ แล้วมันก็ให้อย่างเงี้ยตัวเนี้ยแต่ก็อย่างน้อยก็ได้ อาร์ มาแล้วนะเอออย่างน้อยก็ได้ อาร์ ว่าอย่างน้อยนะ ฟิลไหมเวจิต้าฟิลไหมโอกาสที่สอง ไม่ฟิล โอกาสที่สองมันก็ไม่ฟิลให้กูอะเนาะโอ้โถเอ้ย กระจกแตกไม่มีด้วย ถ้านางกูจะหวังเยอะเกินไปสินะ โอ้ยอะไรวะ ห่วยแตกสิ้นดี บู วันหลังพาเฮอร์เคียวก่อหลังมาด้วยได้ไหมวันหลังอะพาเฮอร์เคียวก่อหลังมาด้วย ไซยันหนึ่งด้วยเหรอ โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวตัวนี้หวังอะไรไม่ได้นะฮะ โอกาสน้อยมากที่คุณจะได้อาร์ผมบอกได้เลยโอกาสน้อยมากๆน้อยมากๆ อืมไม่มีไม่มีอะไรเลย คอนสามปะล่ะเอ้ยไม่ใช่คอนสามระยะสามไม่มี โถ ทั้งตัวนั้นลุงยังวะ ยังไม่น่าลุงนะ เออ เออ combination สวย เออ มันได้อย่างงี้นะครับผม ดูซิว่าตัวอะไร อย่างเงี้ยพอมีลุ้นหน่อย อุ้ย สามตัวด้วย เออ มันได้อย่างงี้ดิวะ สามตัว สามตัว ยังไม่ลุ้งปะ ไม่แน่ใจ ยังไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย แต่คุ้มแล้ว คุ้มแล้ว บูลุงแล้ว จำได้ โอเค เออ ไม่ได้อย่างงี้ดิวะตัวเนี้ย มันต้องออกให้เยอะๆ เอส เอส อาร์ ออกให้มันเยอะๆอย่างงี้ ถึงจะคุ้มนะฮะ เอ้ย combination ติดๆกันเลย สวยสวยสวย เออ เขาพูดได้ด้วย เออ มันอย่างงี้ดิวะ เสียสาม ไม่ สอง โอเค สองก็ได้ แต่ได้ของดีแล้วตอนเนี้ย ได้ตัวอะไรเอ่ย เทียนนะครับ น่าจะยังไม่ลุงนะ ตอนนี้ผมหาตัวละครปลดเส้นทางอย่างเดียวเลยตอนนี้ หวังอะไรไม่ได้นะครับตัวนี้ ขอตัวปลดเส้นทางได้ก็พอแล้วตอนนี้ เออ combination สามรอบติด สวย มารอบนี้ตัวอะไรเอ่ย โอ้โห กูลุ้งไปยังหวะ ยังไม่ลุ้งนะตัวนี้สีส้ม ถ้าเป็นสีส้มยังไม่ลุ้งนะครับผม แต่ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยกูลุ้งไปแล้วนะ กับโนวา ขอบคุณมาก combination สี่รอบติดว่ะ คำพูดได้เทคลุงด้วย โอเค ก็แดง ก็แดง ก็แดงดิ ก็แดง เสียสองอีกแล้ว ลุงแล้ว ลุงแล้วอ่ะโถยลุงมาแล้ว ลุงหมดแล้ว กูมีหมดแล้วเนี่ย ตัวละครที่มึงให้กูมาเนี่ย ขอ แอล อาร์ เพิ่มอีกสักตัวได้ปะ แอล อาร์ เออ เพิ่มอีกสักหนึ่งตัว ได้โรเซมาก็คุ้มอยู่แล้วนะ อืม เอ้ย ก๊อตสามว่ะ เซียสาม ลุงแล้ว สิบแปด ไม่ต้องมา โอเค ช้างเมื่อกี้คุ้มมาก คุ้มมาก ยังไม่ลุง ยังไม่ลุง โอเค มาจุดสุดท้ายนะครับผม เฮ้ย เปิดตัวไปก็ได้ของเยอะอยู่พอสมควรนะเนี่ย อ๋อ อะไรวะเนี่ย รอบสุดท้ายก็เกลือไปนะครับผมเรียบร้อย แล้วหลังจากนี้ผมจะเปิดตู้ไหนเพิ่มก็ค่อยคิดพิจารณาอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปฟาร์มของก่อนละกันเออ มีสิ่งที่เราให้ฟาร์มเยอะมากๆเลยนะครับตอนนี้นะฮะ ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะจบคลิปกันเรามาปลดเส้นทางเพิ่มก่อนละกันว่าได้ตัวละครอะไรเพิ่มบ้างนะฮะ อู้เยอะจัด ทางกูได้เกินมาเหรอ ไม่กอดนึกว่าขาดสองขาดแค่หนึ่ง ลุงไปอีกหนึ่งตัวนะครับผมตอนนี้ โอเคโอเค โกเทนได้มาเพิ่มกี่ตัวเอ่ยหนึ่งตัวปะ สองตัวเอาลุงดิรออะไรอ่ะ โอเคลุงไปอีกหนึ่งตัวนะครับตอนนี้ ถือว่าสวยงามมากๆ ใครอีก สุพีมใครอ่าลุงไปเลย โลเซตนะครับผมยังไม่ได้ทำ <laughs> super attack ให้เลยตอนนี้เลเวล super attack ผมแค่หนึ่งเองนะครับยังไม่ได้ปั้นเลยตอนนี้ กาลิกจูเนียสองเส้นทางแล้วโอเค อ่ะ ตันยังตัวเนี้ยตัวนี้ก็เก่งนะครับผม ทรังโกเทนยังไม่ลุงขาดอีกเส้นทางหนึ่ง โกแดงลุงแล้วโอเคสวยงามมาก เนี่ยขอตัวละครอะไรอีกเนี่ยเอามาปลดให้มันลุงๆไปก็น่าจะจบๆนะครับผม เออ ครั้งส้มลุงแล้วสวยมากอย่างที่คิดแล้วว่าลุงหรือยังวะน่าจะลุงแล้วเออ หมดแล้วนะครับตอนนี้หรือเปล่าอ๋อเหลือนี่ อ่ะสองเส้นทาง สิบหกสิบแปด เดี๋ยวค่อยไปอัพอันนี้ที่หลังแล้วกันเพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะปั้นอะไรดีอ่า บูนะครับลุงแล้วโอเค เออ เนี่ย หมดแล้วนะครับ แล้วมาดูกันทีว่าตัวละครที่กูได้มาเนี่ยมีตัวละครไหนลุงมาแล้วบ้าง โอ้โหดูนี่สิลูกกันดีส แต่ที่กูโกรธมากที่สุดคือเจ็ดปีสองตัวที่กูได้เพิ่มมาเนี่ย อะไร เอามาทำไม กูไม่เข้าใจ เอ้ยเห็นแล้วกูเหนื่อยใจทุกทีเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปปั้นตัวละครจะของแปดปีกันก่อนเลยละกันนะครับตอนนี้ โอเคก็เป็นว่าสรุปนะครับผมแปดปีสองตู้เราก็ได้มาทั้งคู่เลยนะครับตอนนี้ ก็ถือว่า success มากๆเลยนะครับสำหรับผมนะ อยู่ไหนว่าตัวครับแม่กูหาไม่เจอ อ่ะมา เดี๋ยวหลังจากนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่าใช้งานพวกเขาสองคนเยอะแน่นอนและก็บ่อยด้วยนะฮะ เตรียมตัวรอใช้งานหนักได้เลยนะครับผม โอเค คำถามนะครับ ตอนนี้คำถามผมมีคำถามท่านผู้ชมมากเลยว่าแลก เอาเหรียญแดงไปแลกเลยดีไหม ตัวละครที่ผมอยากแลกเนี่ยมีอยู่ตัวหนึ่งแน่นอนที่กูอยากได้ นั่นคือ Cooler Final Form เว้ยผมเอาเหรียญแดงไปแลก Cooler Final Form เลยดีไหมนะครับเพราะว่าผมอยากได้เขามานานมาก อันนี้คือแบบอยากได้จากใจจริงเลยเว้ยอีกอย่างหนึ่งเขาเก่งนะครับผม อ่าตั๋วเหรียญโอเค เหรียญแดงผมมีเท่าไหร่ตอนนี้ <coughs> ยังไม่พอ สี่ร้อยแปดสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวก็ได้ เนี่ย ตัดสินใจอยู่ แลก Cooler Final Form ดีไหมนะครับตอนนี้ ตัวอื่นที่อยากได้ก็ไม่มีอ่ะตอนนี้ไม่มีอยากอะไรอยากได้เลยนอกจาก Cooler Final Form นะครับ โอเค เดี๋ยวจะไปเปิดเพิ่มตู้ไหนค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมใครอยากเห็นผมเปิดตู้ไหนก็บอกผมด้วย แต่ตอนนี้หัวใจผมเนี่ยไม่อยากเปิดตู้เวรนี้แล้วทำไมผมถึงไม่อยากเปิดตู้เวรนี่เจ็ดปีเอาให้กูเยอะเกินไป กูโกรธมาก มึงแทนที่มึงจะออกแปดปีให้กูมาออกเจ็ดปีให้กูทำไมสองตัว ไม่เข้าใจเลยจริงๆตู้ที่ผมอยากเปิดก็จะเป็นตู้นี้แหละโกสามเบสองนะครับผมเดี๋ยวก็ ค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ว่าจะเปิดตอนไหนอะเนาะเดี๋ยวผมก็ขอตัวไปฟาร์มก่อนละกันนะครับ ประมาณนี้แล้วเนาะ โอเคนะครับท่านผู้ชมงั้นก็ว่าสำหรับในคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ